ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
14ครับ
เริ่มทำงานขายบริการตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ก็ มาตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
ทำไมจุดเริ่มต้นของการทำงานนี้คืออะไรคะ
ก็เดินผ่านไปมานี่ครับตอนแรกก็ขายกางเกงยีนอยู่คลองหลอดครับ
อือฮึแล้วอยู่ดีๆก็มีคนชวนหรือเปล่า
ก็เพื่อนครับ
เพื่อนชวนเขาบอกว่าอะไรตอนชวน
ครับเขาบอก ก็เขาบอกว่าหน้าตานี่ใช้ได้ครับ ก็หล่ออยู่
อืม
พวกเกย์พวกกระเทยอะไรพวกนี้มันชอบครับ
อืมอืม แล้วก็บอกให้ชวนเรามาขาย
ครับ
เราก็
ก็เลยแบบลองดูสักทีหนึ่งเผื่อแบบขายดีกว่ากางเกงยีนครับ
อืม อยากทำอาชีพอะไรในอนาคต
ก็ขายของธรรมดานี่ครับแต่ผมขออย่างหนึ่งขอว่าไปอยู่ในแก๊งไทเทเนียมครับ
อืม อ่า
นั่นคือความฝัน
ความฝันของเรา
อ๋อคือความฝัน
คือการได้ไปเป็นศิลปินเหรอหรือว่าไงอยากเป็นศิลปิน
ครับไปอยู่ในแก๊งเฉยๆครับผมว่าภูมิใจแล้วแค่นี้
เรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
beatbox ครับ
beatbox
บีบอกได้ด้วย
เอ้ยลองขอสักท่อนหนึ่ง ให้เราดูหน่อย เก่งมาก
เก่งเก่งเก่ง
อันนี้เราฝึกเองหรือเปล่าคะ
ก็เคยเห็นพี่ก็พี่ผมว่าชอบแบบแนวฮิปฮอปแล้วพวกนี้ครับ
ถ้าให้พูดอะไรกับคนพวกนี้อยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็พี่ขันนะครับผม ขออย่างหนึ่งเนี่ยพี่ ผมขอได้ไปอยู่แก๊งพี่อะ ถ้าผมได้ไปอยู่แก๊งพี่แล้วผมจะไม่ทำงานอย่างนี้เลยผมพูดคำเดียว
ก็เชื่อว่า มีความฝันแต่คิดว่าในอนาคตน้องต้องทำความฝันตัวเองให้มัน
ครับ
เป็นจริงมากขึ้นกว่านี้แล้วสักวันต้องทำได้แน่นอนก็เป็นกำลังใจให้น้องนะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปครับ
ชื่อน้องป๊อปเนาะ
ครับ
ตอนนี้น้องป๊อปอายุเท่าไหร่คะ
14ครับ
อายุ14ทำไมน้องป๊อปถึงคิดจะมาทำอาชีพแบบเนี้ยค่ะ
คือเพื่อนชวนมาทำอะครับ เพื่อนบอกว่าได้เงินดีอะครับ
อืม
ก็เลยมา
แล้วเพื่อนเขาบอกไหมอะคะว่ามันเป็นอาชีพยังไง
ไม่ได้บอกครับ แค่รู้ว่าได้เงินดี ก็มาทำอะครับ
แล้วพอรู้ว่าเป็นอาชีพแบบนี้เนี่ยน้องไม่กลัวที่จะติดโรคบ้างเหรอคะ
ก็กลัวนะครับ แต่คือผมต้องการเงินน่ะครับ อยากมีเงิน
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยน้องมีวิธีป้องกันยังไงอะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีโรคติดต่อเกิดขึ้น
สวมถุงยางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าแบบพวกเกย์ พวกที่เป็นเกย์เป็นกะเทย อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่สวมถุงยางเขาก็จะเพิ่มเงินให้อะครับ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยลูกค้าเขาต้องการที่จะมีเซ็กหมู่อะไรแบบเนี้ยมีบ้างไหมคะ
มีครับ บางครั้งก็มากัน 2-3 คนก็มีครับ
อืม
บางครั้งก็ซื้อคู่กับเพื่อนไป อย่างงี้ก็มีครับ
เขาก็จะให้เงินเพิ่มใช่ไหม
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับสังคมบ้างคะ
อยากให้คนในสังคมยอมรับพวกผม ได้เข้าไปทำงานที่ดี ๆ ถ้าเกิดว่าเลือกได้พวกผมก็คงไม่อยากมาทำงานแบบนี้อะครับ
ค่ะก็อยากจะวอนให้สังคมมองอีกมุมหนึ่งของเราเนาะ
ครับ
ยังไงพวกพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องป๊อปมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ว่าอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เด็กหันมาขายบริการทางเพศเพิ่มมากขึ้น
เจาะจงเลยใช่ไหม
ตอบลงมา
ก็ คิดว่าปัจจัยที่กระตุ้น มันมีหลายปัจจัยนะ ปัจจัยที่เห็นง่ายๆก็คืออย่างเช่น หนึ่งนะพฤติกรรมเลียนแบบ สอง คิดว่าเป็นเรื่องสนุกสนาน คือไม่คิดถึงผลได้ผลเสียที่จะตามมา
จะส่งผลกระทบต่อสังคมยังไงบ้าง
โอ้แน่นอนส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมแน่นอนเพราะอะไร คือส่งผลกระทบถ้าเกิดว่า ยังปล่อยให้เด็กเนี่ย เข้าไปอยู่ในกระบวนการ หรือไปตกอยู่ในอำนาจ ของพวกที่อยู่เบื้องหลังกับการค้าประเวณีอย่างเงี้ย พี่เชื่อแน่เลยว่า บ้านเมืองหรือว่า ภาพลักษณ์ของสังคมที่จะกระจายออกไปถ้าเกิดหลุดไปในโลกของ ต่อไปเนี่ยจะเป็นยุคของอาเซียนถูกไหม
ค่ะ
สังคมที่มันจะต้องแบบ จูงกันให้หมด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่า บ้านเราเมืองเราไม่จัดการปัญหาตรงนี้
ผมคิดว่าปัญหาหลักเลยเกิดมาจากครอบครัว อาจจะเป็นครอบครัวที่แตกแยก ครอบครัวไม่อบอุ่น ครอบครัวแตกแยกนี้ก็คือหมายถึง พ่อแม่อาจจะหย่าร้างกัน
การออกกฎหมายกวาดล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุถ้าเรามองลึกลงไปว่าต้นเหตุก็คือน่าจะเป็นพื้นฐานของครอบครัวมากกว่า คืออันดับหนึ่งเลยอ่ะครอบครัวต้องสำคัญมากๆพ่อแม่ต้องเข้าใจเด็ก นะคะถ้าเกิดครอบครัวเนี่ยคุยกัน รับรู้ปัญหาของกันและกันเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาที่เด็กออกมาขายบริการ